สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง คนค้นธรรม แหล่งรวมคำสอนของพระพุทธเจ้าในรูปแบบพุทธวจนะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ EP.10 เหตุเจริญและเหตุเสื่อมแห่งทรัพย์ 4 ประการ ขอเชิญรับฟังและเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ
ปากทางแห่งความเจริญสี่ประการของโภคะที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้มีอยู่คือ ความไม่เป็นนักเลงหญิง ไม่เป็นนักเลงสุรา ไม่เป็นนักเลงการพนัน และมีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงาม เหตุเจริญและเหตุเสื่อมแห่งทรัพย์สี่ประการ พยัคฆปัชชะ ปากทางแห่งความเสื่อมสี่ประการของโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้ มีอยู่คือ ความเป็นนักเลงหญิง นักเลงสุรา นักเลงการพนัน และมีมิตรสหายเพื่อนฝูงเลวทราม พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนทางน้ำเข้าสี่ทาง ทางน้ำออกสี่ทาง ของบึงใหญ่มีอยู่ บุรุษปิดทางน้ำเข้าเหล่านั้นเสีย และเปิดทางน้ำออกเหล่านั้นด้วย ทั้งฝนก็ไม่ตกลงมาตามที่ควร พยัคฆปัชชะ เมื่อเป็นอย่างนั้น ความเหือดแห้งเท่านั้นที่หวังได้สำหรับบึงใหญ่นั้น ความเต็มเปี่ยมไม่มีทางที่จะหวังได้ นี้ฉันใด พยัคฆปัชชะ ผลที่จะเกิดขึ้นก็ฉันนั้น สำหรับโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้ ที่มีปากทางแห่งความเสื่อมสี่ประการ คือ ความเป็นนักเลงหญิง เป็นนักเลงสุรา เป็นนักเลงการพนัน และมีมิตรสหายเพื่อนฝูงเลวทราม พยัคฆปัชชะ ปากทางแห่งความเจริญสี่ประการ ของโภคทรัพย์ที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้ มีอยู่คือ ความไม่เป็นนักเลงหญิง ไม่เป็นนักเลงสุรา ไม่เป็นนักเลงการพนัน และมีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงาม พยัคฆปัชชะ เปรียบเหมือนทางน้ำเข้าสี่ทาง ทางน้ำออกสี่ทางของบึงใหญ่ บุรุษเปิดทางน้ำเข้าเหล่านั้นด้วย และปิดทางน้ำออกเหล่านั้นเสีย ทั้งฝนก็ตกลงมาตามที่ควรด้วย พยัคฆปัชชะ เมื่อเป็นอย่างนั้น ความเต็มเปี่ยมเท่านั้น ที่หวังได้สำหรับบึงใหญ่นั้น ความเหือดแห้งเป็นอันไม่ต้องหวังนี้ฉันใด พยัคฆปัชชะ ผลที่จะเกิดขึ้นก็ฉันนั้น สำหรับโภคะที่เกิดขึ้นพร้อมแล้วอย่างนี้ ที่มีปากทางแห่งความเจริญ4ประการคือ ความไม่เป็นนักเลงหญิง ไม่เป็นนักเลงสุรา ไม่เป็นนักเลงการพนัน และมีมิตรสหายเพื่อนฝูงที่ดีงาม พยัคฆปัชชะ ธรรมทั้ง4ประการเหล่านี้แล เป็นธรรมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขของกุลบุตรในทิฏฐธรรมในปัจจุบัน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังคำสอนดีๆ จากช่องคนค้นธรรมค่ะ หากชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกด subscribe และเปิดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะเสริมสร้างธรรมะและความสงบในชีวิต ขอให้ทุกท่านมีความสุขและพบธรรมในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ